เกิดไม่พอเหรอยังอยากเกิดไม่พอเหรอ พอเรามาได้อาศัยภาชนะนั่นแหละคือจิตเกิดอะ พอเราอาศัยเสียงนี้ยึดถือว่าเรากำลังพูดนี่แหละจิตเกิด ถ้าเราเชื่อว่าเรากำลังนึกอยู่จริงๆนี่แหละจิตเกิด ถ้าเราเชื่อว่าตอนนี้เรากำลัง สบายนี่แหละจิตเกิด ถ้าเราเชื่อว่าเรากำลังมี มีความสุข มีความพอใจกับอะไรบางอย่างนั่นแหละจิตเกิดถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราทุกข์มีความรู้สึกไม่พอใจอะไรบางอย่างนั่นแหละจิตเกิด ถ้าเรารู้สึกว่ามันเฉยๆนี่แหละจิตเกิด ถ้าเรารู้สึกว่าเราสงบมากนี่แหละจิตเกิด ถ้าเรารู้ว่าที่รู้อยู่นี่เรากำลังรู้นี่แหละจิตเกิด เห็นได้ไหมว่าจิตเกิดทุกขณะ ทำไมเราต้องเกิดเมื่อไหร่จะเลิกเกิดสักที จิตของพวกเราทำไมถึงต้องเวียนว่ายในวัฏฏะเกิดไม่จบไม่สิ้นเนี่ย เกิดคู่กับดับ <laughs> ทำไมถึงเกิด ไม่จบไม่สิ้นรู้ไหมว่าจิตของเรามันเกิดทุกขณะจิต